คุณแม่เอสกันตพงศ์เคลื่อนไหวกลางอินสตาแกรมลูกสะใภ้คิตตี้ หลังปาฏิหาริย์มีจริงลูกชายอาการดีขึ้นได้ออกจาก ICU หลายคนคงทราบกันว่าทางด้านพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์บำรุงรักวูบหมดสติกลางงานดีเบตช่อง 7 ไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 66 ซึ่งก่อนหน้านี้คริสติน่าภรรยาของเอสกันตพงศ์ได้อัปเดตอาการป่วยของสามีว่าตอนที่วูบหมดสติไปนั้นเอสหัวใจหยุดเต้นกระทันหันมีการทำ CPR จนกลับมาได้ขณะทางแพทย์ระบุว่าเขามีอาการหัวใจอักเสบซึ่งตอนนี้เอสได้ออกจากห้อง ICU เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาคิตตี้คริสติน่าภรรยาเอสกันตพงศ์เผยโฉมหน้าผู้มีพระคุณที่ช่วยเอสกันตพงศ์ ในงานดีเบตซึ่งบุคคลดังกล่าวเป็นคุณหมอที่ได้ไปฟังการปราศัยในวันนั้นและเข้าเหตุการณ์รีบเข้าช่วยเห ลือในทันทีพร้อมกับข้อความขอบคุณคุณหมอโดยระบุว่า Thank you so much for meeting us yesterday. This is คุณวิสรุต at วิสรุต Boss who by pure luck was at the big debate event by CH7 when my husband at S กันตพงศ์ suffer sudden cardiac arrest. คุณวิสรุต is an ER doctor and play a crucial part in saving my husband life. We will be forever grateful and cannot thank you enough. ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆแก่คุณหมอวิสรุต at วิสรุตบอสที่มาพบกันเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นผู้ที่บังเอิญไปงานบิ๊กเดบาเต้ทางช่อง CH7 ที่อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์เมื่อสามีของฉัน @S กันตพองเกิดอาการหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน คุณหมอวิสรุตเป็นแพทย์ฉุกเฉินในช่วงเวลานั้นและมีส่วนสำคัญในการช่วยชีวิตสามีของฉัน เราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งและจะจดจำบุญคุณในความช่วยเหลือนี้ตลอดไป ซึ่งคงไม่มีคำขอบคุณใดที่จะเพียงพอต่อการช่วยเหลือในครั้งนี้ ล่าสุดคุณแม่เอสกันตพงศ์ออกมาเคลื่อนไหวโดยทางด้านคุณแม่ได้กล่าวว่าขอบพระคุณคุณหมอ @วิสรุตบอสมากๆนะคะที่ได้ช่วยชีวิตลูกเอสกันตพงศ์บำรุงรักและพี่รปภ.สุเมธ และพี่ทีมงานทุกท่านพี่ยักษ์พี่บีทีมฉุกเฉินรพ.ตำรวจถ้าไม่ได้ลงชื่อท่านใดต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะยังไม่ทราบชื่ออีกหลายท่านเลยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุข เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ